เขาก็ต้องการน้ำเนาะไปอยู่ที่ในป่าเขาก็ไม่มีน้ำบ้านเรามีพวกน้ำมีเอ่ออ่างน้ำอยู่นะคะแล้วเขาก็จะมาเลาะอยู่แถวนี้ซันญ่ายังไม่ได้กวาดพื้นนะคะเพราะว่าพื้นมันเปียกอยู่แล้วมันก็ทำความสะอาดได้ยากหน่อยเนาะก็ใช้ไม้กวาดเรานี่แหละกวาดนะคะบางทีก็ใช้เครื่องเป่านะคะก็จะมีแบบนี้มาแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มีคนเดินผ่านหน้าบ้านเราไปโยคะกันนะคะเขาก็พักอยู่ใกล้ๆซันญ่านี่แหละจริงๆอ่ะเขาอยากมาอยู่ด้วยตรงนี้แต่ว่าบ้านเราไม่มีครัวนะคะเขาต้องการอยู่เป็นเดือนนะเขาก็อยากจะอยู่ครัวที่มีครัวมีเอ่อการทำอาหารกินได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นนะคะเขาก็บอกว่าฉันเสียดายจังเลยฉันจ่ายเขาไปแล้วเดือนหนึ่งถ้าฉันมาอยู่กับเธอมันก็คงจะดีอะไรอย่างนี้นะทีนี้จ่ายเงินไปแล้วเขาก็มีข้อตกลงว่าถ้าในเมื่อคุณต่อรองแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินคืนนะคะอันนี้ก็เป็นข้อที่ฝรั่งเองอ่ะก็เจอเหมือนกันนะคะของซันญ่าก็เจอประเภทมาอยู่แล้วเสียดายต้องจองให้เพื่อนประมาณนี้ nicely ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาคุยกันนะซันญ่าก็จะเปิดเป็นตัดคลิปเป็นไฮไลท์จริงๆนานๆซันญ่าจะมาเอ่อไลฟ์สดในช่วงนี้ซันญ่าก็ห่างไปตั้ง สามสี่ วันเนาะก็เอามาพูดคุยให้ทุกคนฟังประสบการณ์ที่จะเคยเป็นแรงงานอยู่ต่างแดนต่างด้าวทำงานเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือไม่ได้อยู่บ้านอ่ะไปพักในที่ทำงานหรือในที่พักใกล้ๆเขาจัดไว้ให้แล้วเราก็ไปทำงานเช้าเย็นบางทีก็ทำเสริมเวลาต่อไปกับบางทีก็เกือบเที่ยงคืนสี่ทุ่มก็มีหกทุ่มก็มีนะคะการใช้ชีวิตตอนที่ซันญ่าไปเป็นแรงงานอยู่อเมริกาซันญ่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำตอนอยู่ญี่ปุ่นไม่ค่อยเป็นกอบเป็นกำเพราะว่าวัยรุ่นนะคะพอเที่ยวไปมั่งเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆส่งให้พ่อพ่อก็เก็บไว้บ้างนะคะแล้วเวลาเรากลับมาพ่อก็ถามว่าคิดถึงไหมพ่อสวดมนต์นั่งสมาธิให้ฝันเห็นพ่อมั่งไหมนะคะมันเป็นช่วงชีวิตหนึ่งนะคะที่เราเป็นลูกเนาะเวลาเราอยากใช้ชีวิตเป็นของเราเองเราออกไปข้างนอกไกลๆไม่ค่อยติดต่อทางบ้านนะติดเพื่อนนะคะติดเพื่อนไม่ติดต่อทางบ้านซันญ่าเข้าใจอารมณ์นี้ของวัยรุ่นดีนะคะว่าเป็นยังไงเพราะเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนาะตอนที่ซันญ่าอยู่อเมริกาซันญ่าก็เป็นคนที่สะสมอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ได้เงินมากเท่าเพื่อนนะเพราะเพื่อนเขาทำคนละอาชีพกับเราเนาะเราก็ทำงานโต๊ะๆแต๊ะๆตามราคาของเรานี่แหละว่าเราจะต้องมีรายได้ไม่มากเท่าเพื่อนก็เดือนนึงซันญ่าน่าจะมีสักเดือนละบางครั้งก็เดือนละ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน เหรียญเนาะ ก็สะสมเหลือจากที่เหลือนะคะ แล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่แบบสมถะอยู่แล้วนะคะ ใช้ชีวิตให้เป็น แล้วเราก็ เอ่อ sign up เอาบัตรเครดิตใช้เวลารูด card ซื้อตั๋วเครื่องบิน รูด card จ่ายอะไรต่ออะไร แล้วเราก็จ่าย payment ไปนะคะ ว่าจ่าย payment ค่าอะไรที่เราอยากได้เนาะ บางทีกว่าจะได้กระเป๋าหรือนาฬิกาสักเรือนก็ไปหมายตาไว้ตั้งนานนะคะ ว่าฉันจะเอาตัวเนี้ยมันราคาเท่านี้ ต้องไปคุยกับไว้เอคนขายนาฬิกานะว่า seller ว่าถ้าฉันเอาเงินสดมาซื้อนี่จะคิดยังไง เอ่อ บางที่เขาก็บอกว่าไม่รับเงินสดนะ เอาบัตรเครดิตมารูดนะคะ แล้วเวลาเราไปเที่ยวบ่อนเที่ยวคาสิโนอะไรเงี้ย เวลาตังค์ไม่พอก็ใช้บัตรเงินจากบัตรเครดิตนะคะ แต่ว่าเอ่อวันหนึ่งจาก เอ ที เอ็ม เนี่ย บัตร เอ ที เอ็ม กับบัตรเครดิตนี่คนละอันนะ เขาจะมีข้อตกลงว่าบัตรหนึ่งไม่เกินห้าร้อยเหรียญต่อวันที่เราจะกดออกมาใช้เนาะ ทีนี้ถ้าเราใช้มันทุกวันเราต้องรู้เวลาว่าเออ เราเคยกดเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นเราก็ไปกดใหม่อีกห้าร้อยเหรียญได้นะคะ นั้นคือเงินที่ เอ่อ limit คือบัตรเขาจะออกให้เราสมมุติว่าสองหมื่นห้าพันเหรียญใช่ไหม เรากดครั้งละห้าร้อยอยู่กี่วันได้นะคะ ถ้าเรามันเต็ม limit เขาก็ไม่ให้เราแล้วทีนี้ทางเอ่อธนาคารของเจ้าของบัตรอย่าง American Express หรือว่าไอ้ Visa card ของอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็จะส่งจดหมายมาบ้านเราว่าเรา limit เต็มนะ เราจะต้องจ่าย payment เดือนละเท่าไหร่ อันนั้นน่ะเริ่มเป็นหนี้ก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าฉันจะต้องใช้ credit card เป็นยังไง แล้วเริ่มเป็นเครดิต คือเข้าใจคำว่าเครดิตจากตรงนั้นมาเนาะ